มาถึงอีกคนหนึ่งคนพีทกูมันแนว
ครับ
อันนี้คอนเซ็ปต์ที่ร้านวันนี้เอาอะไรมาขาย
เป็นเสื้อวง 2000 ต้น Y2K and กับ 90 ดิจะเป็นแบบหน้าผ้าตอนนี้ก็สำหรับผมว่านิยมกันอยู่แล้ว
อย่างนี้พี่บีทพาทัวร์ร้าน
อันนี้นี่ดูทีเด็ดเลยดีกว่า Nine Nail ครับ Nine Nail ลายผีเสื้อ ตัวนี้หายากมาก
ราคา
ตัวนี้ขายอยู่19,000ครับพี่
Nine Inch Nails
เป็น Travis Scott
แต่ว่าถ้าเทียบลาย Inch Nails ตะปูกับตัวนี้อันไหน
อันเอาสำหรับผมตัวนั้นมันเจอง่ายแล้วตอนนี้
อ๋อ
ถ้าเอาตรงเลยว่า ถ้ามีงบถึงก็ซื้อได้ แต่ตัวนี้ผมเจอน้อยกว่า ใช่ครับ
Red Hot เป็นไงบ้าง ฮะ
Red Hot เป็นยุโรปปี 2000 เป๊ะเลย แนะนำอีกหนึ่งตัวครับ น่าสะสมลายนี้
อ๋อราคา
ครับผม ตัวนี้12,000ครับ หายากครับพี่ไม่ค่อยเจอ
อ๋อฮะ
ปี 2000 ทัวร์หลังเป็ดนะครับนี่
อ๋อตัวหลังเป็ด
ใช่ครับผมเป็นแขนยาวยุโรป
นี้เสื้อวงอะไรที่แบบ ควรจะรี
ขายรีบซื้อ
บขายรีบขายก่อน
รีบขายก่อนสำหรับผม
ราคาตก
ตอนนี้เอาพูดตรงเลยนะพี่นะมันไม่ค่อยมีอะไรตกเลยครับ
อ่าฮะ
ไม่ค่อยมีอะไรตกเลยนะตอนนี้ต้องบอกว่าเสื้อวินเทจอะขึ้นมากมากผมไม่อยากจะพูดว่าตัวไหนตกดีกว่า มันก็จะมีบ้างแหละ แต่ส่วนมากจะขึ้น 90% จะขึ้นหมดเลย
อ๋อ
ใช่ครับ ทั้งบ้านเราทั้งทั่วต่างชาติเล่นกัน
ฮะ
ตอนนี้ฮิตมากครับ
แล้วตอนนี้วงอะไรนอกจากสองตัวที่ได้พูดไปอื่นๆที่แบบราคาจับต้องได้
ตอนนี้เหรอ
ใช่
จับต้องได้นะ ที่ผมสัมผัสได้ก็น่าจะเป็นนะครับนะ Led Zeppelin น่าซื้อใช่กับ
Led
The Beatles ตอนนี้ผมน่าสะสมไว้เพราะมันไม่แพงมาก
Led Zeppelin The Beatles
เย่
อุ้ยมันก็นานแล้วเนาะ
ใช่ครับ ตอนนี้บ้านเราไม่มีใครเล่นเท่าไหร่
สองวง
ซื้อได้อยู่
สองวงนี้คือควรจะ
ควรจะเก็บ
เก็บ
บอกก่อนเลย เพราะผมก็เก็บพอสมควรแล้วตอนนี้บอกไต่ไปแล้วนะ
เอาปกไต่ไปแล้วใช่ไหม จำไว้นะจำไว้นะ ติดตามพี่บีได้ที่ไหน
ปีกูมันแนวเหมือนกันเลยครับ
อีกหนึ่งคนเจอไม่ขอคุยไม่ได้คนนี้
ครับผม
แรงไม่มีตก
ไม่มีตก ตกแล้วพี่เหนื่อยแล้ว
โดนเลยเหรออันนี้เป็นหนึ่งพ่อค้านะที่โอ้ยต้องขอเทคนิคหน่อยเทคนิคในการขายยังไงพี่ขายดีขายคล่องขายเก่ง
ครับ สม่ำเสมอครับ ต้องขายสม่ำเสมอ แล้วก็ เหมือนผมจะใช้ความถี่ในการขายมากกว่าถ้ายิ่งต่อเนื่องมันเหมือนยิ่งเปิดการมองเห็นให้เราด้วย
อ่าฮะ
ก็ ทำให้ขายได้เรื่อยๆแล้วก็ ในราคาเสื้อที่ทุกคนสามารถจับต้องได้
ตอนนี้กระแสอะไรที่พี่ต๊อกแบบ
ช่วงนี้ผมมองว่าตัวแพงเนี่ยจะขายได้ดีกว่าตัวที่ราคาต่ำมันเหมือนกับมันเล่นไปทางเดียวกัน คือ กระแส Red Hot Chili กระแส Manson กระแสเนวน่ามันจะมามากซึ่งพวกห่างๆนี่จะขายได้ยากมันเหมือนความต้องการของตลาดเนี่ยอยู่ที่ของแพง
โอเคเข้าใจแต่ว่านั้นสำหรับพี่ต๊อกมืออาชีพแล้วนะเพิ่งมาล่ะน้องๆอ่ะน้องๆยังไงดีแนะนำ
ก็ ต้อง เอาความชอบก่อนที่ผมเคยบอกไปในคลิปว่า
โอเค ความชอบอีกละ
เอาความชอบตัวเองก่อนเพราะว่ายังไงเราขายไม่ได้แต่เรายังชอบอยู่
โอเค
แต่สิ่งไหนที่เราขายไม่ได้แต่เราไม่ชอบอ่ะมันทำให้เกิด การขายที่ขาดทุนแต่ถ้าเราชอบเราไม่ขายก็ได้
โอเค
อันนี้คือแนะนำว่าถ้าจะซื้อขายก็ซื้อจากความชอบก่อน
ตามในตอมีไหม TikTok
มีครับแต่ไม่ได้ไลฟ์ครับแค่ทำคลิปเล่นๆเฉยๆใช่ครับ
ก็ไม่เป็นไรก็ บ้านฟ้า
บ้านฟ้าครับ
ชื่อนี้เลย TikTok Vintage
ต๊อกวินเทจครับ ครับผมได้ครับ
โอเคพี่ต๊อกขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ